กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ดเพชรยนต์นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สาขาสองของบริษัทเพชรยนต์นะริมถนนซอยเสรีไทยเก้าสิบห้านะครับแล้วก็วันนี้ผมพามาดูรถอัลติสหลุดจองกันบ้างดีกว่านะครับคันนี้เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก จด สิบเจ็ด ครับคือเป็นตัวรุ่นโฉม Minor Change นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะและที่สำคัญคันนี้ได้เป็นขาวและเลขไมล์แค่ หนึ่งแสน โลเท่านั้นถือว่าไม่เยอะเลยนะครับอายุรถประมาณเกือบเกือบสิบปีนะแต่ไมล์แสนโลยังถือว่าโอเคนะครับและที่สำคัญรถ รถบริษัทนะครับไม่มีประวัติเป็นแท็กซี่มาอย่างแน่นอนและไม่มีประวัติการติดแก๊สมานะครับสำหรับเลขทะเบียนห้าสี่สามแปด ดูเลขทะเบียนคันนี้ไปเลยห้าสี่สามแปดนะครับสีขาวครับคันนี้ แสนโลเปิดราคานี่ผมแจ้งราคาไว้เลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทป้ายแดง แปดแสน เกือบเกือบ เก้าแสน นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับใครหารถเก๋งไว้ใช้งานนะครับไว้วิ่งงานไว้ใช้งานครอบครัวนะครับไม่ต้องการรถที่ maintenance สูงนะคันนี้บอกเลยว่าอัตราสิ้นเปลืองดีนะสิบห้า ลิตรเครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊สเครื่องยนต์ถึกทนนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับและที่สำคัญนะมีศูนย์บริการทั่วประเทศอะไหล่แท้เทียบมีให้หมดเลยนะครับถ้าหากว่าต้อง รถคันนี้เพิ่มเติมนะโทรหาผมได้เลยศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองส่วน ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามานะใครที่สนใจนะครับ เอาออกรถได้ทุกอาชีพขอรายได้นะครับอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทหลังหักประกันสังคมนะครับออกรถได้นะอ่าเดี๋ยวเราคลิปนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับใครที่สนใจนะดูให้จบเลยนะเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับตัวรุ่นนี้นะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นโฉมแรกของตัว Minor Change นะครับไฟหน้าปรับเปลี่ยนจากตัวรุ่นปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าด้วยซึ่งได้มาเป็นโครเมียมนะครับไฟหน้าก็จะเป็นอ่า multi reflector พวกไฟเลี้ยวไฟสูงเนี่ยไฟหรี่เนี่ย built-in ในโคมมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวรุ่นนี้ก็ยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะก็จะด้านล่างก็จะโล่งๆมาแบบนี้เลยนะครับคือสภาพตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มด้านข้างนะครับเหลี่ยมสันสวยชัดเจนฝากระโปรงนะครับ คือไม่มีลักยิ้มอ่ะนะครับไม่มีลักยิ้มมานะครับอันนี้เราปรับสภาพมาแล้วเรียบร้อยนะครับปรับสภาพมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือเป็นรถพร้อมใช้เลยสำหรับตัวรุ่นนี้และคันนี้นะครับรุ่นนี้นะยังได้แม็กสิบหกนิ้วดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับอ่ะขออภัยตัวรุ่นนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อผมไม่นึกถึงสเปคตัวยาริสนะฮะคันนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วถ้าเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถนะครับ กระจกบานหน้าเนี่ยคันนี้กระจกบานหน้าของเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนนะครับบานหน้าไม่แตกไม่ร้าวมาด้วยแล้วก็ภาษีถึงหกแปดไปแล้วนะครับเจ็ดพฤษภาอ่าเจ็ดพยหกแปด นะครับถึงปลายปีนี้นะครับนะและรายละเอียดตัวรถเนี่ยสวยๆเลยนะครับกระจกเดิมมีระบบแจ้งเตือนการขโมยมาให้นะครับมีระบบแจ้งเตือนการขโมยมาให้มือจับสีเดียวกับตัวรถมีแถบโครเมียมมาให้นะครับเพิ่มความหรูนะแล้วก็คันนี้ก็ช่วงช่วงล่างนุ่มนะครับถือว่านุ่มใช้ได้เลยนะครับขับขี่ตกลงตกหลุมนะครับไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับยางที่ใช้ด้วยนะครับคันนี้นะตัวยางนะครับยางนี้คันนี้ที่ติดรถมาเนี่ยถ้าพูดถึงยางนะเป็นยางมิชลิน ยางมิชลิน Primacy สี่นะครับยางปียี่สิบสี่อันนี้เราให้ยางปียี่สิบสี่ไปเลย นะครับอ่าแม็กสิบหก two-tone นะครับ รถหน้าเดิมท้ายเดิม นะครับกันชนกันชนท้ายอันนี้คือของเดิมหมดเลยนะไฟท้าย แอล อี ดี นะครับนี่ให้ดูไฟท้าย แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับจะเป็นแบบ tube นะแต่ว่าไฟเลี้ยวไฟไฟถอยจะเป็นหลอดไส้อยู่ นะครับ ทั้งสองข้างที่เห็นโคมไฟเป็นของเดิมแล้วก็พวกตัวหนังสือ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับอ่ากระจกบานหลังนี่ก็เป็นของเดิมโรงงานมาด้วยนะครับรถไม่ได้แบบไปมีการชนหนักพลิกคว่ำอะไรมานะครับถ้าหากว่าต้องการข้อมูลการออกรถคันนี้เพิ่มเติมนะศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองเบอร์นี้โทรหาผมติดต่อตรงได้เลยนะครับแต่ถ้าใครถามว่าอยากได้รถที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาแบบขนาดไม่เล็กเกินและไม่ใหญ่ไป Altis เนี่ยจะอยู่กลางๆคันนี้นะยังได้ภายในที่เป็นเบาะหนังนะครับใครที่จะเอารถไปติดแก๊สนะครับเพื่อประหยัดเรื่องเชื้อเพลิงนะขับขี่ทางไกลเป็นเซลล์นะใครที่ทำอาชีพเซลล์ใช้รถเยอะต่อวันไปติดแก๊สเพิ่มเติมยังคุ้มเลยนะครับอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก โลลิตรถ้าเราไปติดแก๊สนะครับโหยิ่งยิ่งถูกลงไปอีกอะนะครับก็ถือว่าคุ้มนะเป็นหนึ่งคันที่เราจะวิ่งน้ำมันล้วนก็ได้หรือไปติดแก๊สก็ได้เพราะรถเขารองรับอยู่แล้วเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแน่นอนถ้านำไปติดแก๊สนะสำหรับตัวเครื่อง หนึ่งพันหก จี คันนี้นะครับเพราะว่าแท็กซี่เขาใช้เยอะ นะครับเรื่องการ maintenance อะไรต่างๆเนี่ยช่างไทยเราทำได้อยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วทีนี้พอเราเปิดท้ายเข้ามานะครับฝากระโปรงอะไรต่างๆนี่คือของเดิม ฝากระโปรงท้ายของเดิมครับทั้งซ้ายทั้งขวาน็อตไม่ขยับนะครับไม่ได้มีการแบบไปชนหนักอะไรมาและพูดถึงตัวสภาพตัวโครงสร้างตัวรถนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คตรงนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะตะเข็บเม็ดอาร์คของเดิมนะครับ นี่คือของเดิมหมดเลยนะครับกาบด้านข้างนี่ตัวกาบท้ายที่เป็นพลาสติกตรงนี้นะ รอยเบียดรอยครูดไม่มีถาดท้ายมีมาให้ตรงรุ่น Corolla Altis เลยครับ อันนี้คือของตรงรุ่นมาเลย แล้วก็ได้ล้ออะไหล่ชุด service ฉุกเฉินประแจแม่แรงมีให้รวมไปถึงซีลทางมะพร้าว นะอันนี้ผมให้ดูเลยนะซีลเดิมทั้งสองข้างครับถ้ามาแบบนี้คือการันตีเลยว่ารถท้ายเดิมครับไม่มีการไปชนมาแน่นอน นะถ้าชนมามันจะพ่นสีดำ นะ สังเกตง่ายนะครับ แต่นี่เราคัดรถเข้ามาแล้ว และรถคันนี้เดี๋ยวมีการตรวจสอบคุณภาพตัวรถอีกนะครับ จากช่างที่เป็นจากบริษัทชั้นนำระดับระดับโลกเลยนะ ทั้งญี่ปุ่นและเยอรมันนะครับ เราเอามาตรวจสอบคุณภาพตัวรถคันนี้เลยนะครับ นั่นหมายความว่าลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถกับเรานี่สวยคัดเกรดมีมาตรฐานแน่นอน เบอร์ติดต่อครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก หกพัน หกพันห้าร้อย นะ อันนี้ อันนี้รายละเอียดค่างวดคร่าวๆนะ แต่ผ่อนถูกนะ หกพันห้าร้อย ผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆเลย นะ แต่เนี่ยบังแดด บังลม บังฝนได้ นะ ผ่อน หกพันห้าร้อย นะครับ นี่ผมเปิดให้ดูเลย ดูภายใน เบาะสีเบจนะครับ สีครีมสีเบจ มี ไอโซฟิก ด้านหลังนั่งได้สามท่าน มี belt สามจุด เพดานก็สะอาดสะอ้านครับ ไม่มีริ้วรอยนะ คราบยงคราบยันไม่มี นะครับ นี่ดูสภาพ ให้ดูสภาพตัวรถนะ กระจก part เดิม ไม่มีการชนมา ถ้าชนมากระจกแตกเปลี่ยนบานกระจกแน่นอน นะครับ และคันนี้กระจกเปิดปิดไฟฟ้าทุกบาน นะครับ อ่า ให้ดูป้ายแท็กเบลต์นะ รถผลิตปีหนึ่งหก นะ รถผลิตปีหนึ่งหกจุดหนึ่งเจ็ด โครงสร้างตัวรถเดิมจุดแต้มสีนะครับ ต่างๆนะ โอเคเลย รถไม่มีจมน้ำมาด้วยนะครับกลิ่นภายในรถสะอาดปกติไม่มีอับชื้น นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมให้สตาร์ทเครื่อง อ่า นี่ ให้ดูเลขไมล์นะครับ ไมล์แสนหนึ่งนะ ถือว่าไม่เยอะนะ แล้วก็ไฟเครื่องก็โชว์สถานะปกติเลยนะครับ ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด พวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction มานะครับ แอร์เย็นปกติเลย แอร์เย็นปกติเลยนะครับ ระบบปุ่ม Push Start Engine กระจกพับปรับไฟฟ้านะ โอ้โห เบาะทุกจุดสภาพสวยครับ เดินตะเข็บสีขาวเบาะหนัง แอร์แบ็ก แอร์แบ็กรอบคันนะเจ็ดตำแหน่งเลย แต่ยังไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ แต่เท่านี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะ ต่อการบำรุงรักษา ใครที่อยากได้รถที่แบบใช้งานง่าย ไม่ต้อง อ่า ระบบเยอะอะไรพวกนี้นะ อัลติสเนี่ยเขาตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะ พันหก รุ่น G เครื่องเล่นวิทยุ พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ได้ แล้วก็แอร์เย็นด้วยนะ แอร์เย็นนะครับ สภาพแอร์เย็นมาก นี่นะครับ สำเนาตัวรถระบุชัดเจนนะครับ เป็นรถเอ่อบุคคลมาด้วยนะ คันนี้ รถบุคคล ผู้หญิงใช้นะครับ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดแบบเกียร์ท้ายนะครับ อันนี้เขาต่อตัวอุปกรณ์ ตัวกล้องเนี่ยมันจะมี กล้องที่กระจกนะ มีกล้องหน้ามีกล้องหลังมาให้นะ จากเจ้าของเดิมอันนี้เขาติดรถมาให้อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น หน้าตาของตัวกุญแจนะ กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับ อ่า นี่เมื่อกี้ผมเปิดสวิตช์แล้ว นี่เห็นไหมกล้องภาพคมชัดมาก กล้องระดับ Full เอช ดี เลย นะครับ มองเห็นชัดเจน นะครับ อ่า ทีนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะ คันนี้มันเป็นรถหลุดจองนะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ ใครที่เงินเดือนอยู่ประมาณสักหมื่นสี่หมื่นห้านะครับ ลองดูรถประมาณนี้นะครับ คือ ถ้าฐานเงินเดือนเราอยู่ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าเราออกรถราคาประมาณค่างวดประมาณสักหกพันห้าไม่ข้ามเจ็ดพันอ่ะยังไงก็ออกได้นะครับ เพราะว่ารายได้เราเป็นสองเท่าของค่างวด นะครับ แล้วไฟแนนซ์อนุมัติง่ายด้วย นะครับ ยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับสำหรับ Altis ตัว Minor Change นะครับปี หนึ่งหกจุดหนึ่งเจ็ด คันนี้นะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลย นะการันตีเรื่องโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะครับ ดูจากสภาพโครงสร้างต่างๆนะมีแผ่นผ้ายางแผ่นพรมปูมาให้เรียบร้อย แล้วก็แผ่นเพจตัวรถนะครับคันนี้อีกเครื่องยนต์เห็นไหม หนึ่ง แซด อาร์ นะครับรถปลายปี หนึ่งหกจุดหนึ่งเจ็ด นะโครงสร้างเดิม หัวน็อตเดิมแบบนี้ครับ อ่านี่นะ อันนี้ให้ดูรอบๆตัวรถแล้วนะครับ ให้ดูรอบๆเลย ใครที่สนใจนะครับ คันนี้นะ เรามีคันเดียวที่เป็นปี หนึ่งหกจุดหนึ่งเจ็ด แล้วไม่รู้ว่าถ้าหลุดคันนี้ไปเนี่ยจะเข้ามาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ คันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่าเราออกรถได้ทุกอาชีพ ขอเพียงมีรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป นะครับ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครที่หารถมือสองไว้ใช้งาน อยากได้รถไปส่งลูกไปโรงเรียน โดยไม่อยากพาลูกตากแดดตากลม หรือพาแฟนตากแดดตากฝนนะครับ ลองดูเป็นรถเก๋งมือสองสภาพสวยๆ แบบที่เราคัดเกรดมาให้แล้ว คันนี้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Altis ปี หนึ่งหกจุดหนึ่งเจ็ด คันนี้นะครับ ถ้าหากว่าต้องการข้อมูลการออกรถคันนี้เพิ่มเติมโทรหาผมโดยตรงได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ ครับ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ติดต่อผมได้ตลอดนะ ผมอยู่บริษัทเพชรยนต์นี่เองนะครับ และนอกเหนือจากคันนี้นะ นี่ผมให้ดูก่อนโอ้เนี่ยรถอีกเพียบเลย มีมากมายหลากหลายรุ่น วี อง วี ออน เรามีหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะนี่แคมลงแคมรี่ นะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ รถที่ร้านเราสต็อกเยอะมาก สองร้อยสามร้อย คันนะตอนนี้นะครับนะอ่ะทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับ ดูให้จบก่อนนะ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่อง เดี๋ยวมาดูกันว่าภายใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ย สภาพห้องเครื่องเป็นยังไง สมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ พอเปิดห้องเครื่องนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าสภาพเนี่ยโดยรวมเนี่ยโอเคเลยนะ รถเนี่ยการันตีว่าโครงสร้างเดิมไม่มีการชนหนักนะครับ แล้วเครื่องยนต์ที่เห็นคือเป็นเครื่องยนต์แบบ Dual วี วี ที ไอ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า เบนซินล้วนนะครับ สี่สูบแถวเรียงนะครับ ไม่เคยติดแก๊สมานะครับ แล้วก็นี่สายพานหน้าเครื่องเห็นไหมนี่สายพานทำงานปกตินะครับ ระบบแอร์ทำความเย็นปกติเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เพิ่งสตาร์ทไว้นะ แล้วก็อย่างตัวสายพานหน้าเครื่อง ทำงานปกตินะครับ และถ้าพูดถึงตัวเรื่องอุปกรณ์ในส่วนอื่นนะ ด้านในครับหม้อลมเบรกอยู่ด้านในนะครับเอ่อกล่องควบคุมระบบ เอ บี เอส ครับอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกเอ่อหม้อพักพวก coolant เนี่ยพวกนี้น้ำยา coolant หม้อน้ำคานด้านหน้านะครับ คานด้านหน้าเดิม นะ อันนี้คือคานด้านหน้าเดิมๆเลย รถไม่มีการชนหนักอะไรมานะ เบ้าชง เบ้าโช้ค รอยซีลตะเข็บต่างๆ คงเดิมครับ น็อตต่างๆนะครับนี่ดูฐานฝากระโปรงเห็นไหมครับ ไม่มีสนิมนะครับไม่มีร่องรอยการเสาะ ฝากระโปรงหน้า part เดิมโรงงานด้วย นะครับนี่ให้ดูเลยนะ แบตเตอรี่อันนี้ของ Toyota เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึงนะครับว่าไฟยังเหลือไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนแต่ผมคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนให้อยู่นะนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้านี่ก็ของเดิมหมดเลย นะครับตัวนี้จะเป็นตัวพวกกรองนะฮะนี่พวกกรองพวกกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์นะครับจะอยู่ตรงนี้หมดนะครับส่วนเบ้าซุ้มโช้คด้านหน้าซ้าย อันนี้คือของเดิมครับอันนี้คือของเดิมหมดเลย นะหัวน็อต เม็ดอาร์คนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรง part เดิมโรงงานนะครับมีแผ่นกันความร้อนมาให้นะแล้วก็พวกรูน็อตต่างๆเนี่ยก็คือ part เนี่ยคือของเดิมหมดตัวรถนะครับอาจจะมีร่องรอยของการปรับสภาพเก็บงานสีมาบ้างนะครับอายุรถก็เกือบสิบปีแล้วนะครับแต่ว่ารถมันไม่มีการชน part ที่เห็นยังเป็น part เดิมของเอ่อตัวตัวรถเขาอยู่นะครับก็คันนี้ก็เป็นรถบุคคลมายังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับอัลติสคันนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทนะครับอยู่ประมาณสัก หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน อยู่ rate ประมาณนี้นะถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือสนใจคันนี้นะรีบโทรเลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพผมมีไฟแนนซ์รองรับในมือเนี่ย สิบ สิบสอง สถาบันเลยนั่นหมายความว่าสามารถดันเคสจนจบได้นะครับใครที่ต้องการรถมือสองไว้ใช้งานนะครับไปติดธงติดแท็กที่อื่นมาอยากให้แก้เคสก็ลองโทรมาปรึกษาก่อนเดี๋ยวผมดูให้เพราะว่าเงื่อนไขของที่ร้านเนี่ยบางอย่างของเราเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกว่าที่อื่นเลยหลายๆที่เลยนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Altis ปี หนึ่งหกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้เลย โอ๊ตรถผ่อนถูกนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ